เอาละครับ เรานี้เราก็กลับมากับ Maple Story ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ย เป็นตัวละครที่มีอาชีพที่ชื่อว่า Wind Archer ซึ่งตัวละคร Wind Archer เนี่ยเป็นตัวละครของอาชีพ เป็นคลาสย่อยของอาชีพไซตัส ก็ Knight of the Citrus ก็เป็นตัวละครนักธนูผู้ใช้ลม อืม ต่างจากที่ตัวละครนักธนู Bowmaster ปกติตรงที่ว่าพอยิงแล้ว มันจะมี fin funnel ออกมาแบบประมาณกันดั้มอ่ะ คือเป็น fin funnel ออกมาเป็นสะเก็ดพุ่งเป็น homing missile ไปหาศัตรูด้วย ก็เลยแบบว่ายิงมันสะใจอะไรประมาณนั้น แต่หลักๆมันก็ประมาณนี้แหละ ดูก่อน บัฟปั๊บปั๊บปั๊บ ครับวงครับไอ ทีนี้คือท่าก็ อันนี้ท่า อันนี้ท่าแบบว่าก่อนหน้าอาชีพก่อนหน้า คือคลาสก่อนหน้าใช้ตัวนี้ เป็นแบบว่าคือยิงยิงธนูแล้วก็ เอ่อเลื่อนไปเลื่อนมาได้ ซึ่งอาชีพนี้ค่อนข้างเก็บเลเวลง่าย เนื่องจากว่าถ้ามัน อ่า ถ้ามันเก็บง่ายทุกทุกคลาสเลย อ่า แล้วพอคลาสตีนี่เลยธนูยิงกล พอยิงโดนศัตรูปุ๊บ มี fin funnel ออกมาด้วย แต่ข้อเสียคือตอนยิงมันเคลื่อนที่ไม่ได้ เป็นข้อเสียหนึ่งเดียวเลยแหละ แต่คือแบบคือพอตั้งเป้าปุ๊บยิงปั๊บปึ๊บโอ้ มี fin funnel ยิงออกมาอย่างสวยงาม นี่เปิ๊บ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 โจมตีเป็น homing missile ด้วยจ้า และธนูนี่แบบว่าคือรัวมากกลมากแถมยิงกระจายยิง ยิงแฉกยิงกระจาย ยิงใกล้ๆยิงอะไรก็โอ้โห ก็ว่ากันไปเห็นเปล่า สามารถแบบว่าคือยิงหมู่ได้อะ โคตรขี้โกงเลย อ่า อืม แต่ว่าพอหลังๆแล้วชักเบื่อ ก็เลยใช้ท่าไอ้ยิงเนี่ย ยิงเป็นหมู่เนี่ย เหมือนจะง่ายกว่าปะ เออ แล้วก็เลยแบบว่าเล่นถึงแค่เลเวลร้อยห้าสิบ แต่ว่า เหมือนว่าแบบว่าอันดับหนึ่งไอ้คนที่ปราบ ปราบไอ้เนี่ย Black Mage อะบอสตัวสุดท้ายของ maple อะที่แบบสิบห้าปียี่สิบปีเพิ่งจะปล่อยออกมา ก็โซโล่คนเดียวมันมีคนอัดคลิปใช้ Wind Wind Archer เนี่ยแหละจัดการ แล้วก็แบบว่า buff ข้างบนอะเต็มพืชพืชเลยอะ แล้วแบบว่าคือแบบฆ่าคนเดียวใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง อ่า โดยรวมก็คือก็ประมาณนี้ ท่าก็มีแค่นี้แหละนะธนูอะไรมากก็ยิงอย่างเดียวปะ อืม แต่ว่ามันก็สนุกสนุกตรงที่แบบว่ายิงแล้วสวยงามอลังการปึ๊บยิงแล้วมี funnel ปึ๊บไหลออกมาประมาณนั้น เราก็เลยเล่นไปจนถึงเลเวลร้อยห้าสิบเลย อืม แต่ข้อเสียของมันก็เหมือนนักธนูตัวอื่นๆก็คือว่าบาง แล้วก็หลบหลีกไม่ได้ แล้วก็โดนชนกระเด้ง เห็นเปล่า รำคาญมากตอนที่โดนชนสกัดกระเด้ง และที่เรามาเล่น Dual Blade ก็เพราะว่ามันเป็นโจรตัวเดียวที่โดนชนแล้วไม่กระเด้ง มันมีท่ากันกระเด้งในตัวของมันเอง อืม แล้วพอเปลี่ยนเป็นคลาสห้าแล้วตัวละครตัวนี้มันจะมี เอ่อ ธนูพายุแบบว่ายิงพายุทั่วต่อแล้วก็คือแบบว่ากันได้ เอ้ยไม่ใช่บังคับได้ แต่เรายังเล่นไม่ถึงอ่ะ เราเล่นถึงเลเวลร้อยห้าสิบก็แย่แล้วอ่ะ คือก็จะเห็นว่าเลเวลมันไม่ได้ขึ้นง่ายๆอ่ะ กว่าจะได้แต่ละตัวแต่ละตัวอะไรเงี้ย ปื๊บ กว่าจะโอ้โห แล้วคิดดูเลเวลสองร้อย มันก็ไม่ไหวป้า เล่นสองตัวละครสองร้อยกว่า มันก็แย่แล้วป้า แล้วนี่เราเล่นตั้งหลายตัวละคร แล้วแบบจะให้สองร้อยทุกตัวก็ มันก็ไม่ไหวอะ เอาเวลาไปเล่นเกมอื่นดีกว่า ก็แบบ คือเอาตัวหลักให้มันเลเวลตันก็คือสองร้อยห้าสิบดีกว่าไหม และทีนี้คือมันตันไม่ได้แล้วอะ เพราะว่าที่เซิร์ฟเกาหลีมันขยายจากสองร้อยห้าสิบเป็นสองร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วตัวละครของเราทั้งหมดก็อย่างที่บอกแหละ ปิดเซิร์ฟเวอร์ ทุกอย่างก็จะหายไปหมด ตัวละครเลเวลสองร้อยสิบสาม โอ้ แต่ก็นะ นั่นแหละ ทุกอย่างมันก็แบบว่าเป็นอนิจจังมีเกิดแล้วก็มีดับ ไม่มีอะไรสามารถแบบว่าคืออยู่ตลอดกาล เราต้องมีพบก็ต้องมีจาก ทำใจอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่ทีนี้คือแบบว่าก่อนจากก็เนี่ยแหละ ยิงธนูให้ดูเว้ยชวบ โอ้ วินฟันแนล ปึ๊บ อื้อหือได้แล้วสำหรับตัววินนาเชอร์ก็ลากันไปแค่นี้ เจอกันตัวละครตัวหน้านะครับ น่าจะตัวสุดท้ายแล้วแหละ